ไหนยืนดิ ยืนขึ้น Stand up please เฮายืนขึ้นค่ะ ยืนขึ้น ยืนขึ้นค่ะ เผาจ๋า Stand up please เผาหนูเล่นอะไรล่ะ เอาเอาปิดฝาแล้วก็หยอดเหรียญอะไหนปิดเป็นไหม ปิดให้ไหม เอา เอายูนิคอร์นลงกระป๋องเลยลูก จะเป็นยูนิคอร์นดองเหรอ ฮะ